ร้องเรียนอะไรบ้างครับไหน
คะ
เข้ามาหาตำรวจ วันเนี้ย มาวันเนี้ย เราต้องการอะไรครับ
ขอความยุติธรรมอะค่ะ เพราะว่า
ก็อยากให้คดีมันคืบเร็ว
อืม
เพราะว่าสัปดาห์หน้าวันวันเสาร์ที่สิบห้าก็จะเผาเพื่อนแล้วอะค่ะ
อ่าที่วัดอะไรนะวัดมหาบุตรวัดวัดอะไร
วัดท่าทอง
วัดท่าทองเอ่อ
วันเสาร์ที่สิบห้าธันวา
ตอนนี้คดีผ่านไปเป็นเวลาสามเดือนแล้ว
ๆสามเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อวาน
ได้ติดต่อสอบถามทางสน
บางนา
สน
บางนาใช่
บางนา บางนาบางนา
สนบางนา
บางนา
ก็ไม่ก็เขาก็บอกให้รอให้รอ
อาจจะขอคดีว่าไง ให้รอ
รอผลนู่นผลนี่
อืม
คือรอมานานมากแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วคืออาทิตย์หน้าก็จะแบบจะเผาเพื่อนแล้วอะค่ะ ก็ไม่อยากให้เพื่อนตายฟรีก็ขอความยุติธรรม
อืม อืม เราเราสงสัยในเรื่องประประเด็นปัญหาอะไรบ้างของคดีแต่รู้ใครทำ
อยากรู้ว่าใครท
อืม
ก็อยากให้จับตัวคนร้ายได้
ก่อนหน้านี้ทางสนเขาชี้แจงมาบ้างยัง
ำเขาว่าเป็นอุบัติเหตุ
อ่าเขาสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ
เพราะว่าตกลงมาเอง
แล้วได้ อืม
แต่ว่ามันมีรอยฟกช้ำตามตัว
อืม
แล้วผลของโรงพยาบาลจุฬาก็ออกมาค่ะ บอกว่าปกติทุกอย่าง
อืม
ค่ะ แต่ว่าในภาพมันมีรอยเหมือนคล้ายๆต่อสู้มีรอยฟกช้ำด้วยอะ
ครับ ครับ
เนี่ยครับลูก
ก็เลยเอ่อ อืม ไหน
มาอยู่ที่นั่นหมดแล้ว
น้องอะไรนะน้องชื่อ
น้องปิ่นครับปิ่นสุดาทรัพย์มี
น้องปิ่นปิ่นสุดา ครับมี
อ่า
เนี่ย มันจะมีรอยฟกช้ำตามตัวค่ะ
แล้วเป็นรอยลากอะค่ะ เป็นรอยแบบมีลากมีขวดมันไม่น่าขวดตัวเองอะค่ะ
ก็มีรอยลากรอยข่วนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาขวดแบบเป็นรอยขวดที่คอ
อืม
มีรอยบีบคอ
มีรอยบีบคอ
และและเรื่องวงจรปิดที่บอกสงสัย
สงสัยคือแบบ
ใช่คือว่าเขาไม่ให้ดูแล้วเป็นของวันอื่นแล้วแบบ
เขาไม่ให้ดู เขามาตัดต่อเอา
อีกวันหนึ่งอะเป็นของอีกวันหนึ่งแล้วเอามาให้ดูไม่มันไม่ใช่กับวันที่
คล้ายๆตัดต่อ
อืม
เขาไม่ให้ดูตอนเวลาเกิดเหตุ
วันนี้เลยมาร้องเรียนผบตร ที่จะให้ช่วยทางด้านคดี
ไม่คุ้นหน้าค่ะ
เพราะว่ารอแบบรอมานานแล้วอ่ะ
ครับ ของเรานี่เป็นกลุ่มเพื่อนๆ อยู่ที่โรงเรียน
เนี่ยค่ะมีรอยบีบคอมี
อ่า โรงเรียนอะไรกันเนี่ย
มาจากหลายๆโรงเรียน
หลายๆโรงเรียนอ๋อแต่เป็นเพื่อนเขา อ่า
แต่ว่าเขาเรียน บางวัน
เนี่ยค่ะ มีรอยฟกช้ำ หมดเลย
อ่า
อีแผ่นไปไหนอะ กับแม่มีแค่นี้เลย อยู่ในนั้น ช่วยหนูด้วยแม่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะเขาก็บอก
มาเข้ามาเข้าแม่ใช่ไหม
มาเข้าไม่ใช่ค่ะ
เข้าเพื่อนด้วย
บอกว่าโดนข่มขืนด้วยมันข่มขืนหนู ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยมาบอกว่ามันยังอยู่มันทำงานอยู่นะหนูยังเห็นมันอยู่เลย มันใส่ชุดสีดำมันยังใส่แกเป็นกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบมาบอกค่ะ แล้ว
อืม
ใช่
แล้วเพื่อนเพื่อนชายเขาอ่ะที่เคยอยู่
ค่ะ
คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ
เขารู้ที่หลังหนูอีกว่าเพื่อนหนูตายอ่ะ
อ๋อ
ใช่เขายังไม่เชื่อเลย
อ่ะ
บอกว่าแล้วก็พูดแต่อย่างเงี้ยว่าหนูไม่ได้กระโดดเองมีคนทำจริงๆมันข่มขืนหนูอีกคนนึงมีสองคนอีกคนนึงเตือนเพื่อนว่าไม่ต้องทำแต่อีกคนนึงก็ข่มขืนแล้วก็โยนหนูลงมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่เรา ทางทางเจ้าหน้าที่อ่ะเขาชันสูตรสองที่เลยใช่ไหมที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ที่โรงพยาบาลจุฬา อ่า
รอยช้ำบีบ
อ่า
รอยขวด
แต่ว่าคอก็ไม่หักอะไรก็ไม่หัก
อ่า
แล้วก็ในห้องก็ไม่ล็อกอ่ะเขาเป็นคนระแวงมากนะพี่แบบสุดยอดอ่ะ
ห้องกระจัดกระจายหมดของที่อยู่อยู่กับที่ในซอกหล่นลงไปมีถังขยะหล่นลงไปด้วย
แล้วคนตายอ่ะมันไม่น่าปิดผ้าม่านใช่ไหมคะแต่ผ้าม่านมันปิดแล้ว
ไม่คือห้องก็ไม่ล็อกอยู่แล้วไปรู้อยู่แล้วว่า
แล้วก็วงจรก็แบบเขาเป็นคนกล้องวงจรก็แบบเป็นอีกวันหนึ่งอ่ะผมก็
ผมคนละวันนะคะอีกวันหนึ่งก็แบบ วันนี้อีกวันหนึ่งก็แบบรวบอย่างนี้แบบคนละ
ห้องวงจรก็ไม่หมดพี่
แล้วสอนอบางนาบอกไม่มีอะไรเกี่ยวกับคนอื่นเลยแต่มันมันใช่มี เพื่อนหนูจะกระโดดลงมาเองมันก็ไม่ใช่
เขาอยู่คนเดียวอะคะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อันนี้คืออะไรหอพักเหรอคะ
คอนโด
คอนโดหรูด้วยค่ะ
แล้วอยู่คนเดียว
เพิ่งย้ายเข้าไป
แต่ว่าก็มีเขาก็ผัดเข้าไปตลอด
แม่ทำอะไรอ่ะน้องแม่เขาอยู่กรุงเทพเหรอ
แม่อยู่บินกลับอเมริกาตลอด
ไปต่างประเทศอะไร
ให้เขาอยู่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวค่ะให้
แม่เขากลับมามีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อแต่เขามาเข้าฝันแม่ที่บอกใช่ป่ะ
มาเข้าฝันคนเลยค่ะแล้วกอดกอดแม่ค่ะบอกว่าแม่ช่วยหนูด้วยแจ้งตำรวจจับอะไรเงี้ยเหมือนแบบบอกคนนั้นยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบหนูยังเห็นมันเดินอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำร้ายหนูมันทำกับหนูอ่ะแจ้งตำรวจจับอะไรก็พูดแต่
น้องแล้ว
แบบตอนแรกก็อย่าง
เจอมันทุกวันอย่างเงี้ยรู้ว่ามัน
แล้วพออีกวันหนึ่งก็เป็นรูปอย่างนี้คือแบบตัดคนละวันอ่ะคนละแบบ ไม่ยอมให้กล้องวงจรแล้วก็บอกกล้องวงจร
ตอนนั้นเขาเรียนอยู่ที่ไหนเนี่ยชุดเนี้ย
สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งม
มสี่
มสี่